ป้าน้อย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 เป็นยังไงบ้างป้าน้อยสบายดีจ้าป้าน้อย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 น้อยน้อย
กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Poly Bridge นะครับ ซึ่ง เกมนี้มันเกมประมาณแบบว่าสร้างสะพานนะครับ เรามาเริ่ม เล่นเป็น Desert Wind นะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่เคยเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยไอ้ข้อเกมพวกนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นดูตั้งแต่ด่านแรกครับ อันนี้ Simple Bridge ครับ สะพานง่ายๆ อ้าวไม่ใช่ถนนนี่หว่า ลืม ต่อไปอย่างนี้นะครับ ก็ การต่อสะพานก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ซึ่งมันก็สามารถกดปุ่ม control อะไรได้นะ ผมก็เลยถนัดหน่อยเกมนี้ เช่นบอกว่ามีปุ่ม control C control D control Z control นี่ control นี่ control นั่นนะครับ control เลี้ยงหนาว เพลงประกอบก็ค่อนข้างที่จะดังมั้งนะ แต่คราวนี้ผมออกแบบทำให้เสียงมันมาออกที่ headphone นะครับ เพราะว่าผม ต่อ port ใหม่แล้ว ปกติผมจะให้เสียงออกลำโพง แล้วก็ ให้ไมค์อยู่กับ headphone ไง อันนี้ผมปรับทุกอย่างเข้า headphone หมดแล้ว ส่วนก็งงว่าผมจะทำสะพานยากๆทำไม เอ้ากำ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำสะพานถักนะครับ ถักไม่สวย ถักไม่สวย fail อีก control Y control Y ปก control อยู่งี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก ก็ดูจอยง่ายครับ คือถ้าเกิดว่ามันสว่างมันคือยึดได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่ ก็ต้องดูไฟนะครับ เอากามผิด หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ อย่างนี้ แต่ผมว่านะสะพานน่าจะแข็งแรงพอที่จะรับรถ Family Wagon ได้นะ มันคือรถอะไรวะ ไม่ดูอ่ะ เกมไม่ให้ดูโหวิ่งเกียน Stay Visibility แต่ผมจะเปิดด้วยนี่นะ ผมจะเปิดเป็น on Stay Visibility อันนี้ถนนก็ทำง่ายเหมือนกันครับทำสะพานถักได้ครับ เฮ้ย ถนนมันเท่ากันมันเนี่ย หรือเมาส์ผมไม่เท่าเอง เมาส์ผมไม่เท่าเอง โอเค แล้วก็ กำครับ การทำสะพานให้มันมีมาตรฐานเป็นเรื่องยากครับ ยาวเกินอีก อ้อยกำ เวนสตอรี่ ก็ทักไปครับ คือผมไม่ชอบตอนถักที่จะเสียเวลา ดูนะครับ ถ้าเกิดเปิดตรงนี้ไว้จะแสดงความตึงนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะตึงเป็นพิเศษ เหมือนเราว่าถ้าเกิดว่ามันสีแดงมากมันจะหักอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมทำสะพานถักได้ไหม ชอบสะพานถักมากครับ ซึ่งผมมาเล่นเกม Poly Bridge เพราะบางคนอาจจะเบื่อบีซีดแล้วนะครับ ผมก็ไม่คิดจะ cast เดียวเกมให้จนจบหรอกสลับไปสลับมาครับ ได้ไหม น่าจะได้ ได้ไหมโอ้ ไม่มีลมมันก็แบบว่าตึงแล้วอ่ะพังไหมว่าพังไหมว่าพังไหมพังไหมไม่พังครับ เคใช้ได้ไม่พัง <coughs> สะพานสแลนครับ คือสะพาน ขึ้นครับ มันจะมีเอามันจะเหลือตรงนี้ไว้ทำไมเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่รถ Family Wagon นะครับ นี่เป็นรถ บรรทุกไก่อะครับ รถคันนี้คือรถบรรทุกไก่อะครับ ขนไก่มาส่ง จำไว้นะครับ สามเหลี่ยมคือ เพื่อนของสะพานครับ เพราะถ้าสะพานไม่มีส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมยังไงมันก็ ตอนนี้ผมว่าผมแทนที่ผมจะถักสะพานสามเหลี่ยมว่ามันถักสะพานกากบาทอะ สะพานกากบาทไม่รู้จะแข็งแรงหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองนะ ไม่เคยทำสะพานกากบาทนะ นี่ก็ครั้งแรกเนี่ยทำสะพานกากบาทเนี่ย เฮ้ยจะแข็งแรงนะ แข็งแรงดีสะพานกากบาทเนี่ย สะพานกากบาท ใครมันทำว่าสะพานกากบาท เกิดขึ้นจากการที่มันไม่พอดี ต่อยังอ่ะ ไม่ต่อเว้ย เสียงโคตรทำคนงงเลย เสียงต่อสะพานโคตรน่ารักอะจริง เสียงลบสะพานอะ ผมก็งงว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นครับ คนทำเกมไม่รู้ว่าต้องการอะไรจากสังคมถึงได้ทำเสียงนี้ขึ้นมาครับ เฮ้ย กูถักสะพานสูงไปเลยเนี่ย สะพานนี่ก็ถักยากนะ แต่การถักเป็นการทำสะพานที่แข็งแรงที่สุด จริง อ่ะ เรียบร้อย ถักเสร็จไปขั้นหนึ่งครับ เหลืออีกขั้นหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ หรือปึ๊บ เรียบร้อย ซึ่งผมก็ผ่าน tutorial มาเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปอันนี้เป็น overbridge นะครับ overbridge มันไม่ใช่สะพานไฮดรอลิกนะครับ overbridge คือสะพานที่ให้ข้ามเรือไปเลย แต่ประเด็นคือรถ Family Wagon เนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นเนินไม่ค่อยไหวครับ เอาจริงๆทดสอบมาแล้ว ดูไม่ค่อยออกเลยอะพอแบบเป็นอย่างนี้แล้วอะคือปรับ resolution น้อยลงดูไม่ค่อยออกนะครับ ปรับน้อยลงเพื่อที่จะอัด กรรม มันดันไม่พอ ไม่ มันต้องพอ พอ ต่ออย่างนี้ก็ได้ ต่อยังไงของกูวะ ดู นี่คือส่วนที่ถักที่แคบที่สุดครับ ไม่ยอมแพ้ แล้วมันก็ถักไม่ไหว เหลือเชื่อว่าจะมีสะพานถักแบบนี้ได้ ดู ไม่ยอมแพ้ พร้อมน้ำใจในโชคชะตา เฮงเลยวะ บางคนอาจจะเคยได้ยินครับ แต่ผมก็ร้องไม่ถูกหรอกจ้าเอาจริงๆ เพลงมันเปิดได้มั่วมั่วมาก แบบเพลงก็ฟังแทบไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่ลำโพงโรงเรียนไม่ค่อยดีครับ ได้ยินมาที่โรงเรียนนะ แต่เนื้อเพลงก็ ตั้งตึงต้องตึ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 งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมว่านะ นี่มันอย่างกับสะพานกากบาท ผมเริ่มจะงงแล้วว่าผมทำสะพานที่มันเป็นการถักสี่เหลี่ยม การถักกากบาทกันแน่ ถักกากบาทอีกสองอันน่ะ เอ้ยพัง สาเหตุการพังคืออะไร สโลว์ก่อน รับน้ำหนักมากเกินไปครับตรงนี้ โอเคเนาะ งั้นมันก็ต้องใส่เพิ่มครับ ใช้ได้ไหม ยังใช้ได้อยู่นะ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ กลับมาแล้วนะครับ โอเค ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะสะพานนี้ อันนี้ Simple Jump สะพานกระโดดครับ <laughs> curve อย่างนี้น่าจะใช้ได้อยู่มั้ง ผมไม่เคยพูดอะไรที่มันแน่นอนได้หรอกครับ เชื่อสิความรับประกันผมก็เชื่อไม่ได้หรอก ผมก็พูดไปให้คนมันดีใจไปอย่างนั้นแหละจริงๆอะ คำรับประกันผมเชื่อไม่ได้สักคำอะเชื่อผมสิ <laughs> อ่ะ สะพานแบบนี้ทนไหวไหม ไหวไปได้ดี แต่รถมันตก รถตกน้ำจำแจม รถก็บุ๋ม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  ทักไม่ได้เหรอ ก็ต้องทักแบบ advance แล้ว โอ้โห over budget แล้วว่ะ over budget ละ สะพานแข็งแรงเว้ย over budget ไม่เป็นไร ทนไหวไหมคุยไหวด้วยครับ ไม่พังนี่ไงวะ อันนี้ over what the โอ้พันเราเอาเชือกมาทำไมวะ อ๋อ เขาไว้ทำสะพานที่มันมีเชือกอยู่ มั้งนะ overpass เหรอ ความเป็นไปได้มีหรือเปล่าว่าเขาจะให้เราทำอย่างนี้ เขาจะทำอย่างนี้ปะ เนี่ย แล้วก็ ทำเป็นสะพานเชือกอะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ tracing เนี่ย แล้วก็กด fill เนี่ย หลังจากนั้นก็เอาเชือกร้อย แต่ก็ over budget นะ ไหวไหมสะพานนี้ หักครับ ไม่ใช่หักหรอก เชือกมันหลุดครับ ดู slow รับไม่ไหวครับเชือก งั้นแสดงว่าสะพานก็ต้องมีการรับน้ำหนักของมันเองด้วย งั้นก็ ถักครับ ถักตรงหัวสะพานเนาะ หัวสะพานน่าจะถักแล้วได้ผลดีสุดมั้งนะ ก็ยังรับน้ำหนักกันไม่ไหวเนาะ ทำงี้ได้ไหม นี่หลักการของกูเนี่ย ผมว่าสะพานเชือกน่าจะเป็นไอเดีย หรือไม่ก็เขาให้ทำอย่างเงี้ย อ้าว เดี๋ยว deselect ก่อน delete ให้หมด เอา trace ออกนะครับ เขาให้ทำอย่างงี้ปะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจะง่ายกว่านะ ซึ่งเกมนี้นี่ค่อนข้างจะมีระบบการทำสะพานที่ง่ายนะ แบบว่าสามารถกด select หรืออะไรได้อะไรอย่างนั้นนะ บอกว่าง่ายกว่าการเอาบ้านใส่ เอาคนใส่บ้านในโค้ดบิตเคิร์ฟวิลเลจอีกครับ ง่ายกว่าการเอาคนใส่บ้านใน Cursed Village อะ <laughs> แสดงว่าเอาคนใส่บ้านใน Cursed Village นี่ยาก <laughs> เรือใหญ่ผ่านไปได้ดีครับ โอเค รอต่อไป ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแบบว่ารีวิวเกม Poly Bridge เว้ย ซึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนชอบก็จะเล่นกันต่อไปนะครับ โครงเหล็กมันงัดไปดีไหมเนี่ย ไม่ดีไม่ดี ใครเป็นคนกำหนดเกมว่าไม่ดีวะ แดดีแดดีแดดีแดแดดี จริงๆเอามายันไว้อย่างงี้ก็ได้นะ เนี่ยได้อยู่ได้อยู่ เอามายันไว้ครับ ไม่ให้มันหัก มันจะได้รับไหวหน่อย แต่เนี่ยรับหนักเยอะมากครับ เร่งเครื่องหน่อย เย็นมันวิ่งขึ้นไปช้าๆอ่ะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าได้อยู่ได้อยู่อ่ะชนะ Paddle Boat Door Bridge ครับ สะพานยกระดับเนาะ จะทำยกยังไงดีอ่ะ ยกตรงกลางดีไหมได้ ขอไปยกตรงกลางแล้วกัน เอาไฮดรอลิก วางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ ได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ถักซะ จากนั้นก็ตรงนี้ก็ต้องถูกลบออก ลบออก ถักไม่ได้ก็ลบออกครับ ตีเข้าไปมากๆก็จะรู้จิวจะ ตีเข้าไปมากๆก็จะรู้ skill การ ล่าสัตว์ ตีเข้าไปมากๆเดี๋ยวก็จะรู้ skill การ craft ของ ตีเข้าไปมากๆ เดี๋ยวไอ้ตีเข้าไปมากๆมันเกี่ยวอะไรกันวะ Far Cry Primal เนาะ ตีเข้าไปมากๆเนี่ย เฮ้ยผมลืมไปเช็คจอยว่ะเฮียแล้ว เอา what the fuck อะไรวะเมื่อกี้ อ๋อลืมแบบจอยแล้วมันต้องเป็น X pan ครับ X pan 50 ได้ไหม X pan 50 จะได้ไหม เอ็น เอาเฮ้ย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  X pan 50 ไม่ไหว เอาเฮ้ย ตอนนั้นอะเอาเฮ้ยเฮ้ย ก็เอาเป็น X pan 17 นี่แหละ สะพาน16อะเอาเฮ้ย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  เมื่อกี้โหดมากเลยตอนที่แบบว่ายกเกินอะอันนี้ก็ไหวเนาะ โอ้เรือเล็กนิดเดียวเอง แม่งยกซะสูงเลยสะพาน เฮ้ยสะพานแม่งพัง ไอ้เหี้ยดำดิ่งสู่ก้นสมุทร ดำดิ่งสู่ก้นสมุทรเลยมึง ดังนั้นผมก็จะ ทำอย่างนี้เดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปดูก่อน 2 2 2 1 1 โอเค ได้ อันนี้เป็นสะพานเสริมไม้นะครับ บัตเก็ตก็มีตั้งเยอะอะ สะพานเสริมไม้ โอ้โห เมื่อกี้แบบ เห็นได้ชัดเลยว่ามีส่วนที่ทำน้ำหนักเยอะก็คือส่วนขอบ เรียบร้อย แม็กจอยสเตย์ 91.8 จะต้องผ่าน checkpoint เหรอ นี่มันรถแท็กซี่เนาะ เอาข้ามมาด่านไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอออกไปดู ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมนี้นะครับ ก็ ผมไม่ได้มาเล่นอะไรจริงๆจังๆหรอกผมมารีวิวเกมแต่ถ้าเกิดผลตอบรับดีผมก็จะกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะ อันนี้ผมเป็นรีวิวก็จะเป็นในซีรีส์ชื่อวันว่างๆกับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ